ขอกราบสวัสดีนะครับผมกระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม พอดีเพื่อนโทรมาบอกนะครับผม ว่ามีหอยโข่งนายังไม่สูญพันธุ์นะครับผม พอดีบ้านกับผมเซียนโป้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว อันนี้มาหนองน้ำบ้านเพื่อนนะครับผม ดูนะครับผม หอยโข่งนาแท้นะครับผมไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับผม กับผมเซียนโป้ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม เพราะว่าบ้านกับผมเซียนโป้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับผม วันนี้เพื่อนโทรตามว่าหอยโข่งนามีนะครับผม นี่นะครับผมกับผมเซียนโป้ก็จะเอาไปเลี้ยงนะครับผม ไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะครับผม เพื่อจะมีรายได้นะครับผมในอนาคต เพราะว่าบ้านกับผมเสี่ยโป้ไม่มีแล้วนะครับผม หอยโข่งนาอย่างนี้ไม่มีแล้ว มีแต่หอยเชอรี่นะครับผม นี่นะครับผม หอยโข่งนาตัวใหญ่ๆนะครับผม เพื่อที่จะไปเลี้ยงครับผม ไปเลี้ยงต่อนะครับผม นี่นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หอยไข่ ไม่รู้ว่าใช่ไข่หอยโข่งนาหรือเปล่านะครับผมแบบนี้ พอดีบ้านกับผมเซียนโป้ได้ นี่นะครับผม ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับผม อันนี้ไข่มันไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับผมใช่ไม่ใช่ก็ตอบคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ผมเซียนโป้ไม่รู้จริงๆนะครับผมเพิ่งรู้จักครั้งแรกครับเพิ่งเห็นครั้งแรกหอยโข่งนาครับผมก็ผมเซียนโป้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็พอดีก็จะเอา หอยโข่งนาไปขยายพันธุ์นะครับผม ก็กับผมเซียนโป้ได้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม